ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง อร่อยเหาะวันนี้ผมยังอยู่ที่กรุงวอชิงตัน ดีซีเมืองหลวงของมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาครับโอ้โหวันนี้อร่อยเหาะนี่คึกคักมากเลยฮะผมก็มาอยู่ที่ริมแม่น้ำโพโทแมกนะฮะแม่น้ำสายเดียวที่ไหลผ่านเมืองหลวงวอชิงตัน ดีซีแห่งนี้นะฮะดูฮะวิวทิวทัศน์ดูนะฮะ สบายสบายแล้วก็คึกคักหนาแน่นไปด้วยผู้คน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆเดี๋ยวไปชมวิวบรรยากาศริมแม่น้ำโพโทแมกหน่อย ว่าจะน่าสนใจแล้วก็คึกคักขนาดไหนโอ้นี่นอกจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นนี่
อ่า อ่า <laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ดาราบันเทิงเมืองไทยยังมาเลย
สวัสดีค่ะโอ้โห
นี่น้องเต๋าสโรชา
นี่
นี่และคุณโป้งโมเดิร์นด็อกโอ้นี่วันนี้เอา
<laughs>
ไม้ตีกลองมาด้วยไหมฮะเนี่ยไม่เลยครับเอากล้องมา
เป็นกล้องเปลี่ยนเป็นกล้องแทนค่ะวันนี้มาถ่ายรายการกันด้วยอืม
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยจะมาเจอกันไกลถึงเพียงนี้
โอ้โหที่นี่ที่ไหนคะ <laughs> ยังไม่รู้เลย
พูดเล่นมาด้วยกันเนี่ย
<laughs> มาด้วยกันค่ะ
น้องเต๋าเป็นไงบ้าง
โอ้โห
มาวอชิงตันดีซีเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
กับบรรยากาศเอานี่ก่อนที่เนี่ยวอชิงตันฮาร์เบอร์
นี่คือวอชิงตันฮาร์เบอร์หนูก็ไม่รู้เนอะเพราะว่าเห็นตามท้องถนนเรียบดูเรียบร้อยเนอะปกติแต่เพิ่งมามีมาวันนี้เนี่ยค่ะที่มาอยู่ที่วอชิงตันฮาร์เบอร์ที่แบบดูคึกคักแบบว่าโอ้โหนี่เขาทุกคนมารวมตัวกันที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่โหเรารู้สึกจะแหมสนุกไปเขาด้วยนะคุณป้องฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะดูเป็นวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ
เออฮะ
Upon the slaughter that we made, but ah, that was delighting.
คุณผู้ชมครับร้านสกอย่าที่ผมมาเนี่ยนะครับถือเป็นร้านยอดฮิตอีกร้านในย่านชมวิวริมแม่น้ำโปโตแมกเลยนะครับดูสิครับคนแน่นร้านเลยละครับอาหารร้านนี้จะอร่อยเหาะขนาดไหนต้องไปชิมกับท่านผู้ว่าสุขุมพันธุ์ บริพัตรครับ สวัสดีครับผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหผู้ว่าฮะร้านนี้ทีเด็ดอะไรบ้างครับผู้ว่าครับ
เอ่อแถบนี้นี่เป็นแถบที่ เอ่อคน กรุงวอชิงตันดีซีแล้วก็ เอ่อคนนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่มานานแล้วร้านสกอยย่านะครับ แล้วก็เอ่อจุดเด่นของเขาคืออาหารทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็น lobster
อ๋อ ครับ
หรือปูจาก阿拉สก้าหรือว่าอาหารทะเลจากที่อื่นนะครับ
ครับนี่สดจากทะเลผู้ว่าฮะ
เอ่อ ครับ
นี่เหลือบางส่วนนะเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้นี่นักชิมตัวเราหลายท่านอดใจไม่ไหว <laughs> นี่ดูนี่ปูที่ไหนผู้ว่าฮะ
เอ่อปูจาก阿拉สก้าครับ
โอ้โหนี่นี่นี่กล้ามมันนะตัวมันคงใหญ่มากเลยนะครับ
อ่าอ่า ครับ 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 ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อเขาเลย
ใช่ครับ
คือหมวดหมู่อาหารทะเลทั้งกุ้งหอยปูปลานี่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าก็แบบเขาครับคือน้ำน้ำจิ้มปกติของเขาไม่ไม่ ไม่ถูกใจคนไทยเท่าไหร่นักก็ก็เลยขอให้หา น้ำจิ้มซีฟู้ดมา
อ๋อนี่
แบบไทยไทยแบบไทยมามาจิ้มกันเล่น
อ๋อเนี่ยของไทยนี่สุดยอดมากแซ่บเลยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ได้ถูกปากแล้วก็รสจัดจ้านหน่อย
ครับครับ
มีเผ็ดมีเปรี้ยว
ครับ
มีเค็มหน่อยๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
อ๋อฮะแล้วนอกจากกุ้งนะฮะนี่ฮะ
ก็มี lobster มี lobster
โอ้โหนี่ฮะ นี่ lobster นะฮะ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ว่าฮะวันนี้ที่ คณะทั้งหลายพากันอิ่มหนำสำราญกับอาหารแบบพื้นเมืองจากท้องทะเลสดๆที่กรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยเพราะว่าจัดให้เลย
ครับ
เป็นเจ้าภาพเองเลยครับ
ครับ ผมผมคิดว่ามาอย่างนี้เนี่ยให้ทุกฝ่ายสบายใจดีกว่า นะครับ ผมพาทุกคนรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนมา ใน ในร้านที่ มันดูดีอาหารดี ก็สบายใจส่วนนั้น แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชน ผู้เสียภาษีสบายใจด้วยว่าที่เราสนุกสนานกันอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ไม่ได้ใช้เงินภาษีประชาชนเลยนะครับพี่น้องประชาชนเลย
เออ นะฮะวันนี้ขอบคุณผู้ว่าครับผู้ว่าครับผมมากครับ
ครับ วันนี้อะไรครับสวัสดีครับครับ
และพฤหัสบดีหน้า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาพบกันใหม่นะครับกับกฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
The cattle are prowling, the coyotes are howling, way out where the dog is born. Where spurs are a-jingling, the cowboy is singing.